ำงดพักงดเดินทุกอย่างเอาไว้ วันนี้เรียนเชิญท่านพลเรือตรีดนัยปันแดงท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามลำดับ
เชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้พร้อมใจกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ดับต่อไปตั้งใจฟังพระคุณท่านเจริญพระพุทธมนต์บทถวายพรพระ ปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธรรมังคลังวิปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูธรรมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูธรรมังคลัง
อันธรรมยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะกรังกโรมะเสง
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัม
พุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
เทวมนุสานังบุตโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติตังจัตตาลิโกลิสยุคานิอัตตาโกลิตมุงคลัง เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาวุเนยโยปาวุเนยโยทังกิเนยโยอัญญลิกรณิโย
อนุตตรัง
ปุญญาเกตังโลกัสสติ
บาหุงส
สหัสมภินิมิตสาวุทันตังอิเมขลังอุทิตโคนันตเสนมาลัง นานาติธรรมวิตินาจิตวายมุนิโน ตันเตยะสาภวตุเตจยมังคลกัง มาลาติเลกมติโยติตสัมปลติงโคลัมปนาลวกมังกมทันตยคัง ขันเดตุทันตวิตินาจิตวายมุนิโน ตันเตยะสาภวตุเตจยมังคลกัง นาลากิลิงกจวาลังอธิมันตโบตัง ดาวังกิจังกมตเนวตุนา
นุนันตัง
เมตัมโบเทกวิตินาจิตวายมุนิโน ตันเตยะสาภวตุเตจยมังคลกังอุกิงตตังกมติหันตตุนาลุนันตัง ทาวันติโยจนะมาทังกุลิมาลวันตังอินเดียปิสังกตมโนจิตวายมุนิโน ตันเต สาภวตุเตจยมังคลกัง กันตวานากันตมุทลังอิวคัมปินิยา จินยายทุนจวัจนังยนกายมันเย สันเตนะโทมวิรินาจิตวายมุนิโน ทันเตยสาภวตุเตจยมังคลกัง
สัจจัง
วิหายมติสัญญกวาตเกตุง วาตาปิโลปิตมานังอธิอันตโพตัง ปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวายมุนิโน ทันเตยสาภวตุเตจยมังคลกังนันโดปนันดมุจักังวิมุตังมหิติ โกนเตนะเทระมุจเกนะตมาปยโต อินโทกเตสวิตินายิตวายมุนิโน ทันเตยสาภวตุเตจยมังคลกังโดกังหติติมุจเกนะตุตันตมะทัง บามังวิสุจิยุติเมติปกามิทานัง ญาณากเดนะวิตินายิตวายมุนิโน ทันเตยสาภวตุเตจยมังคลกัง เอตาปิพุทธจยมังคลอัตตังกา โย วาจโนทินาทิเนตละเตมตติ อินตวานาเนกวิวินานิจุปัตตวานิ โมขังตุขังอธิกัม ยานาโลตปัญโย
มหาการุณิโก
นาโท หิตายาสัพพปานินังโอเลตาวาปารมิตาปังปะโตตโพธิมุตตมัง เอ เตนะสัจวัจเจนะโหนตุเตจยมังคลังชายันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวันตโน เอ วังดาวังวิจโย หิ ชายาโตจยมังคะเล อาปาลาจิตปาลังเก ทิเทปดาวิโภคะเล อาปิเทเกตัมปะพุทธานังอังคปะโตปะโมตติ สุนังคตังสุมังคาลังสุปปาตังสุหุนติตัง สุ
คาโนสุโมโตจะโสยินังบัมมาจาลิโต ปาดังกีนังกายกัมมังวาจากัมมังปดังกินัง ปาดังกีนังมโนกัมมังปณิทิเตปดังกินัง
ปา
ดังกินานิกัตตวานาลพันตาเต ปาดังกิเน
ภวตุสัพพ
มังคาลังลังคันโตสัพพเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโตทิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคาลังลังคันโตสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโตทิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคาลังลังคันโตสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สดาโตติภวันตุเต
สาธุ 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 ลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่นำภัตตาหารเทียบหน้าสงฆ์รูปแรกนะครับเราจะกล่าวคำ บูชาพระพุทธกล่าวคำถวายทานก่อนครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระพุทธกล่าวคำถวายทาน กล่าวนโมพร้อมๆกันสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตกล่าวตามครับ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ต่อไปกล่าวคำถวายภัตตาหาร อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล ขอพระสงฆ์ผู้ทรงศีล จงรับภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้น้อมถวายภัตตาหารชุดแรกแด่พระสงฆ์รูปแรกนะครับ
เดี๋ยวโยมโยมแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับครับ
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผม วันนี้ ในนามของประธานสงฆ์ พร้อมทั้งพระสงฆ์ทั้งหมดจนถึงสามเณรทุกรูป ได้ออกรับบิณฑบาต ฉลองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่หลั่งไหลกันมาร่วมกันใส่บาตรณ สถานที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในวันนี้ ในการเนื่องโอกาสการทอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล อาหารทั้งหมดที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทั้งของแห้งและของสด ได้น้อมถวายพระสงฆ์ได้ใส่บาตรพระสงฆ์เรียบร้อยแล้ว โดยเจตนา
ซ้ำสองมุมก็ได้เพราะเดี๋ยวพระพี่ก็ต้องให้ที่นี่
ทั้งหมดนั้น ในนามของโรงพยาบาล ได้ปรึกษาหารือกับตัวอาตมา อาตมาก็เห็นด้วยเพราะฉะนั้นอาหารทั้งหมด
เออใช่มุมนี้มันดีกว่ามุมที่ไปเลทแล้วล่ะไม่งั้นชวน
เป็นของสงฆ์ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ใส่บาตรกันมาแล้ว ตอนนี้ไปเกล้ากับผมขอโอกาส แด่ประธานสงฆ์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกๆรูป
พี่ยังคิดว่าพี่จะไปเบี่ยงจากฝั่งนู้นเหรอฝั่ง
จะขอโอกาส ว่าอาหารแห้งทั้งหมด
ผู้หญิง นู่นน่ะตรงเบี่ยงก็ได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันติด
ที่ได้รับบิณฑบาตมา ซึ่งเป็นสมบัติของสงฆ์ทั้งหมด
ใช่ใช่ แต่ว่าก็ไม่แต่ก็ยังติดอยู่ดีแต่ถ้าฝั่งนู้นยิงมานะ
เกล้ากับผมจะขอโอกาสว่า จะขอโอกาส ขออนุญาตกับสงฆ์ทั้งประธานสงฆ์และพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดจะนำอาหารเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ นะหนึ่งก็คือที่ วัดพระบาทน้ำพุ ที่ท่านเจ้าคุณท่านดูแลผู้ป่วยและบุคคลที่ยากไร้ที่ไปอยู่ที่นั่นเป็นจำนวนหลายๆพันคน สอง อาหารเหล่านี้จะนำไปมอบให้กับ บุคคล ที่ชราภาพหรือคนผู้สูงอายุที่อยู่บ้านพักคนชราจังหวัดชลบุรี สาม จะไปมอบให้กับ นาบุคคลที่พิการซ้ำซ้อนหรือยากไร้ที่อยู่ที่รัฐบาลดูแลอยู่ที่จังหวัดชลบุรี สี่ห้านั้นก็คือจะไปมอบให้กับโรงเรียนนาของตำบลสำนักทองตั้งแต่วัดธรรมสถิตและโรงเรียนที่ยากจนทั้งหมดที่ขาดแคลนอาหารด้วยขาดแคลนข้าวสารด้วยน้ำดื่มด้วย เมื่อสงฆ์เห็นสมควรแล้วเกล้ากระผมขอโอกาสว่าขอให้พระสงฆ์ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ทั้งหมดเมื่อเห็นสมควรเป็นไปตามที่เกล้ากระผมขออนุญาตไปพระสงฆ์ทั้งหมดจงให้สมัญญาสาธุการพร้อมกันด้วยครับผม
สาธุ
ครับก็ให้เป็นไปตามนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่จัดให้เป็นไปตามที่ ได้ตั้งใจไว้ญาติโยมทั้งหลายจะได้ บุญสองสามต่อเนาะบุญเหล่านี้ไม่ได้ไปไหนไปให้กับคนที่พวกเราก็รู้อยู่ว่าพระบาทน้ำพุนั้นต้องการอาหารแห้ง
เราจะฝั่งนี้ที่
จำนวนมาก
แต่ไม่ได้
แล้วก็ผู้ที่ยากไร้ผู้ผู้พิการซ้ำซ้อนที่อยู่จังหวัดชลบุรีเป็นจำนวนมาก
จะยิงขึ้น
เราทำทุกๆปีเพื่อจะให้มันถูกตามต้องทำวินัยก็ขอ
ฮะ ได้หมด
โอกาสแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์
เออเออเออ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ อนุญาตแล้วสาธุการพร้อมกันแล้วอันนี้ก็นำไปแจกจ่ายได้ไม่เป็นโทษเป็นกรรมมีแต่ได้บุญอย่างเดียวตอนนี้ไปก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเนาะถวายอาหาร ไม่ใช่เพราะผู้อำนวยการอย่างเดียวเชิญ ทั้งหมดเลยโยม
ครับ
คนละที่ละที่เลยท่านละที่เลยป่ะ ถวายเอาเตรียมอาหารมา
โอ้รายการเยอะอยู่
ขออนุญาต ผูกหลวงพ่อครับถวายรูปแรกแล้วก็กรวดน้ำรับพรที่เหลือก็จะได้ใส่รถมาสังเกตแล้วเลื่อนไปถวายที่ทุกๆ
ถวายที่เดียวแล้วรับพรก่อน
อ่าหลวงปู่ให้พรเลยครับเดี๋ยวก็ได้ถวายอาหารก็คือจบเลยครับ
เคนเลยค่ะเคนเลยค่ะ
ของหวานของคาวแม่มาด้วยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เออ เอามาด้วยสิเออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ทำไมครบเออ มีผลไม้แล้วก็มา ได้พรทีเดียว
เรียบร้อยแล้วค่ะมันจัดเป็น
ฮะ
จัดเป็นพาเรียบร้อยค่ะมีครบแล้วค่ะหลวงพ่อ
มีแล้ว มีพร้อมแล้วต่อไปก็ขอ
รับพรเลยค่ะ
เชิญทุกทุกท่าน
อ่ะเดี๋ยวอีกทีนึง
รับพร
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ได้ ค่ะสวยค่ะ เบี่ยงให้นิดนึงนะคะคนส่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะโยม อย่าลืมเรามีพ่อมีแม่ทุกคน ที่มีชีวิตอยู่ก็ตามดับขันไปแล้วก็ตาม
เคนแล้วอย่าโดนอย่าโดนอาหาร โอเคแล้วห้ามโดนอาหาร
ทั้งอดีตชาติก็ตามปัจจุบันชาติก็ตาม
ค่ะ
และทุก ดวงจิตทั้งหลายที่ ยากไร้ ที่ยังรอคอยบุญอยู่ ที่ไม่มีญาติก็ตามมีญาติก็ตาม เทวดาอารักษ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง ดวงจิตทั้งหลายที่เสียชีวิตหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรรมนายเวรก็แผ่ไปให้หมดอ่ะเขาจะได้รับเมื่อรับแล้วเขาเป็นสุขเราก็เป็นสุขตอนนี้ไปตั้งใจ กรวดน้ำรับพรด้วยความเพียงกันครับนิมนต์กับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
สัมปิติโย
โย วิวัจันตุ
วิวัจันตุ สัพพะโลโกวินัสสตุ
สัมมาโลโควินัสตุ
มา
มา
เตภ
ภวัตวันต
วัตวันตรายโย สุขีทิงอายุโกภวัน
อา
อาภิวาจนสีลิสานิจังวุฒาปจายโน จันตารโอธรรมาวันทันติ อายุวันโน สุขัง ภา
อา
ลัง
อากาโตเวปัส
ปัสสนานังอาคังธัมมังวิจารณัง อาเกพุทเทปัสสนานังทังกินเยอนุตตเร อาเกสังเกปัสสนานังเวลาคุมัสเมสุเข อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อา คาสมิงกานังกตนัง อาคังบุญญังปวัจจติ อาคังอาโยจวันโนจังยาโสจิติสุขังพลัง อา คาสดาตเมธาวิอาคาธรรมาสมาหิโต เทวะภูโตมโนโสวะ อาคาปโตปโมตติ
ภวตุสัพพ
มังคลังลาคันโตสัพพเทวตา สัมปมุทธานุภาเวนะสดา โสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆา นุภาเว นะ สัทธาโส ทิ ภวันตุเต
ครับเจ้าหน้าที่ลำเลียงภัตตาหารนะครับมาวางเทียบหน้าอาสน์ได้เลยครับจัดเป็นสองสายตรงกลางหนึ่งสายตรงข้างหน้า
เอ๊ะ เอ๊ะโยมพิธีกรแล้ว ของเครื่องไทยธรรมถวายตอนไหนอ่ะ
ตอนถวายพระบาทเสร็จครับพระอาจารย์
เอ๊ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางรูปท่านมีธุระนะ
อ๋อเดี๋ยวแจ้งได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดถวายก่อน
เออ นั้น เออท่านมีธุระท่านจะมีงานอะไรต่างๆของท่าน
ครับ
เขาจะถวายก็ให้ถวายเลยทีเดียวเลย แล้วส่วนที่เหลือที่ยังอยู่ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็นิมนต์ท่านอยู่
ครับ รับปฏิบัติครับ
เอาจัดของมาถวายก่อนเลย จะได้จบตรงนี้
ครับ ครับ แล้วก็ พอยกประเคนแล้วก็ไม่ต้องจับเลยนะเดี๋ยวให้ท่านตักแล้วค่อยเลื่อนสไลด์ไปนะครับทางนู้นก็ร่วมประเคนได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโยมเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เขาถวายเครื่องไทยธรรมก่อน เออเดี๋ยวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมีกิจภารกิจเออ
อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยตามที่หลวงพ่อท่านบอกนะเอาไทยธรรมวางเทียบก่อนแล้วกัน
มาแล้วถวาย
อ่าเชิญเชิญ
เอาตั้งตั้งไว้ก่อนเลยทหารยกมาเลย
อ่าตั้งบางข้างหน้าเลย
ตั้งไว้เรียบร้อยเรียบร้อยดูให้ดี
เอ่อพี่พี่คะพี่พี่
เออดูให้ดี
เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
วางให้เสมอเสมอ
ทหารเดินเลยเดินตั้งให้ตรงหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยตั้งเลยครับตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยครับ ตั้งเลยไม่ต้องรอใครตั้งเราตั้งเองเลยตั้งให้ตรงพระเลย อ่าตั้งให้ตรงพระเลยเพื่อความรวดเร็วและเรียบร้อย
ครับเดี๋ยวพระทหารรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้ให้เจ้าหน้าที่วาง ไทยธรรมเทียบหน้าอาสน์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
โยมอาหารอย่าเพิ่งเอาเข้ามาใกล้ ถอยหลังไปหน่อยก่อนถอยหลังไปหน่อย เออทับไว้ทับไว้ทับไว้นี่โยม ดอกบัวทับไว้ จะได้ไม่ปลิว อ้าวเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทั้งหมด
ครับ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลระดับสูงทุกชั้นเชิญเลยครับ
ครับ เชิญท่าน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับคุณครูพลโททวีอนาวิสุทธิ์นะครับเชิญครับแล้วก็ผู้มี
เอาเลย
อุปการะคุณนะครับท่านอดีตผอ.โรงพยาบาลนะครับท่านพลตรี รสิงห์ไพพานิชนะครับ ตรงหน้าพระสงฆ์ทุกทุกรูปให้ครบเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้น้อมประเคนครับ
นี่นี่นี่โยมโยมท่านผู้หญิงท่านผู้หญิง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้
ครับ ยืนด้านหน้าพระสงฆ์ให้ครบทุกรูปนะครับอ่า ที่ที่เป็นผู้ก็แบ่งแยกก็ได้นะครับจะได้ถวายครบทุกทุกรูปนะครับแยกก็ได้ครับ
เอานั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็วๆเข้าที่เข้าที่ อ่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะชุดขาวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พร้อมก่อนให้พร้อมจะได้ดูเรียบร้อย
เรียนเชิญสบู่ด้วยครับสบู่โรงพยาบาลเชิญท้ายๆเลยผมท้ายๆเลยครับเชิญครับ
ไปเลย สองท่านต่อหนึ่งที่ก็ได้เออ
โยมเข้าเลยโยมที่หนึ่งสองคนสามคนได้หมดเลยโยม
เอา เอาเอามือแตะไว้เอามือแตะไว้เดี๋ยวก่อนเอามือแตะไว้ก่อนเออ เอาว่าตาม ว่าตาม ไม่ต้องตั้งนะโมนะโมตั้งไปแล้วเมื่อกี้
ครับ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยวหัง
ขยวหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยวหัง
ขยวหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสยะ
ขยวหัง
ขยวหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ตลอดกาลและนานเทิน
ตลอดกาลและนานเท
ยิกขึ้นประเคนโยมสาธุด้วยกัน
น สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ คนที่นั่งอยู่สาธุก็เหมือนเราประเคนเอง ต่อไปนั่งเฉยๆเจ้าหน้าที่อาหารจะได้มายกอาหาร เชิญ
ลูกลูกศิษย์
ท่านประธาน
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ครับ
นั่งที่เลยนั่งที่เลย
ลูกศิษย์
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ประเคนอาหาร
ลูกศิษย์ ของพระคุณท่านนะครับนำไทยธรรมไปเก็บนะครับเดี๋ยวเจ้าที่ลำเลียงอาหาร ให้กับทาง ผู้บัญชาได้ร่วมกัน
โชเฟอร์ทุกวัดมารับเครื่องไทยธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด่วนอย่ามัวไปนั่งคุยอยู่ข้างนอก
ของ
นะ
ของของหลวงปู่เหลี่ยมใช่ไหม ปู่ดำใช่ป่ะอ้าว
วันนี้ ภัตตาหารนะครับแต่มีจำนวนมากนะครับก็ ให้ พระเถรานุเถระนะครับท่านได้ ตัก ใส่ในบาตรนะครับของแต่ละรูปนะครับเอาใส่ในบาตรนะครับ ทางฝั่งนู้นก็เข้าประเคนได้เลยนะทางฝั่งตรงกลางนะครับท่านจะได้ รับแล้วก็ตักใส่บาตรแล้วก็ ขยับเขยื้อน ไปท้ายอาสน์ตามลำดับครับ
อืม ไม่ไม่ อืมให้ไปสักถุงหลวงพ่อชินหลวงจันเขียวหลวงที่จันเขียวสาราคุณพ่อ พี่เขาเซลฟี่ พอเลื่อนไปถึงตรงนี้หมดแล้วก็ต่อไป อืม ต่อไปบ้านหลัง ไปด้วย ไปกับแอดมินไปส่งเนี่ย รถรถรถทับ